อะไรครับ อะไรอยู่ในกรง โอ้ ตั๊กแตนครับ ปลาตังก้า พูดล่ะโอ้ยมันหลายเลยพี่น้อง หลาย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 พอทอดแล้วนี่ อีกจัก2 อาทิตย์ก็สิบ่พอแล้วบ่นี่ ใหญ่เลยเนาะพี่น้องเลย ใหญ่ห่างใหญ่ว่า อาหารนี่บ่ยากเลยครับ อาหารนี่ใส่หญ้าอย่างเดียวครับบ่มีน้ำกินเลยครับ นี่อันนี้ก็สิเป็น ขี้มันนี่ นี่ขี้มัน อันนี้ก็จะเป็นตัวมัน มี กระสังเดียวนี่แหละครับคุณล่ะ ลองเลี้ยงเบิงเลี้ยงไว้กินได้ครับนี่เลี้ยงไว้ทอดกิน พี่น้องปองไป มันอยากอันดับแรกก็คนอยากนี่แหละครับ
คือมากะสั่งคืออันคอกอันนั้น
มีคอกเดียวเลี้ยงไว้ดูเล่นครับเลี้ยงไว้กิน
พอกินแล้ว
พอกินแต่ต้องให้มันใหญ่กว่านี้จักหน้อยครับ ซื้อมา ขีดละพันผู้ได้นี่ครับบ่แม่นธรรมดาเด้นี่
ไข่มันน่ะบ่
ไข่มันน่ะขีดละ 1,000 บาท
อืม
กิโลละหมื่น ขายอันนี้ขายได้พอ500 บ่
หญ้าอะไรเนี่ย
หญ้าเนเปีย
เอามันมีดอกจังซี่บ่
หญ้าเนเปียนะครับ
อืม
คุณอ่ะอู้ยหลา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 ย
อ่า คืองอแต่ยามสิให้อาหารนี่แล้ว เปิดอย่ามันบินออก
บ่ยากบ่ยาก
บ่
ให้แล้วนี่อาทิตย์หนึงบ่ได้ครับนี่ค่อยให้อีกมันเบิดค่อยให้อีก
อืม
บ่แม่นว่าให้คู่มื้อเด้คือหมูเด้หมูมันต้องให้ทุกวัน พุ่นน่ะอันนี้โอ้ยหลายอีหลี เลี้ยงได้จักเดือนกว่าล่ะครับบ่ทันฮอด2 เดือนจะได้นี่ ขอบคุณครับ